สวัสดีครับพบกับผม JAMESMER Studio กับเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์นะครับวันนี้มีกิจกรรมใหม่มาครับของเฟิงเซี่ยวเทียนนั่นเองในกิจกรรมนี้ค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับแต่ผมอธิบายให้ฟังว่าการเก็บคะแนนแล้วก็แข่งขันนั้นทำอย่างไรกันบ้างนะครับเรื่องแรกเลยในกิจกรรมนี้เราสามารถสุ่มหาพวกกระดูกวิญญาณได้แล้วก็วงแหวน ห้าหมื่น นะครับรวมด้วยถึง skin ของหมาป่าลมนั่นเองนี่ครับโคตรเท่เลยอ่าก็คือเราต้องหาแต้มมาเป็นเหรียญของหมาป่าครับผมห้าร้อยแต้มสุ่มได้สิบครั้งแล้วก็หนึ่งครั้งต่อห้าสิบนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะเก็บแต้มตรงไหนบ้างนะครับที่เราสามารถเก็บได้เรื่องแรกเลยที่ร้านค้าก่อนละกันร้านค้าเนี่ยเราจะซื้อได้เหมือนกิจกรรมถังห้าวเลยครับมีสองร้อยหกสิบแปดอันนี้คุ้มมากเลยส่วนอันเนี้ยแล้วแต่นะครับว่าเราจะมีเพชรในการจะซื้อหรือเปล่า อันนี้ก็ของคนที่มีเพชรเยอะๆนะครับแต่ผมแนะนำว่าใครที่งบน้อยก็ต้องซื้อดีกว่านะแล้วก็ถุงนี้สองร้อยสิบเก้าบาทเติมครั้งเดียวได้รับสูงสุดห้าครั้งเลยครับนี่รวมกันแล้วก็สิบเก้าบาทด้วยนะนี่คุ้มจัดเลยเติมทุกวันได้อ่ะมาดูกันครับด่านแรกเนี่ยจะเป็นด่านของเนื้อเรื่อง นะซึ่งเป็นเนื้อเรื่องของเฟิงเซี่ยวเทียนนี่แหละนะครับก็น่าสนใจเลยเราสามารถลงด่านเหมือนถังห้าวได้นะครับมีทั่วไปยากเย็นนรกได้รับแต้มมาแล้วก็เพชรมาด้วยรวมถึงถุงสุ่มด้วยครับที่คล้ายๆถังห้าวแต่ว่าของจะมีแค่นิดเดียวนะครับจะมีเจ้าตั๋วนะครับผมแนะนำว่าให้สุ่มได้ตั๋วเนี่ยจะดีมากเลยถ้าใครได้สองอันนี้ไปโคตรดวงดีเลยครับเพราะว่าผมกดไปเนี่ยไม่เคยจะได้เลยดูนะ ดู เฮ้อไม่มีเลยครับ <laughs> ไม่มีแม้แต่ตั๋วเลยครับอ่ะมันว่าไปดูข้างในต่อต่อไปกิจกรรมตีบอสครับค่อนข้างง่ายมากเลยในการตีบอสตัวนี้มี mechanic เล็กน้อยครับเรื่องของสภาพอากาศนี่ดินแดนน้ำแข็งก็คือใน turn แรกๆเนี่ยเราจะโดนลดพลังโจมตีไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเราผ่าน turn ไปทุกหนึ่ง turn เนี่ยเราจะได้ฟื้นฟูมาสิบแต้มหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองแต่จะได้คืนมานะครับก็เป็นสภาพอากาศของนะดินแดนน้ำแข็งแล้วก็ในด่านนี้จะมีเป้าหมายแบบนี้นะครับก็คือเราต้องลงแปดตัวเท่านั้นตายน้อยกว่าสองเลือดห้ามต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรากำจัดบอสได้มันจะใช้แต้มแค่สองร้อยสิบเท่านั้นนะครับได้แต้มมานะแล้วก็บวกอีกสิบห้าแต้มเป็นสองร้อยยี่สิบห้าท่านเองก็คือการตีเนี่ยเราสามารถสะสมได้เหมือนถังห้าวเลยก็คือการซื้อเพชรจากร้านค้าที่เราไปซื้อมาเมื่อกี้นะได้แต้มอันนี้มาครับทับซ้อนมาบวกพลังโจมตีไปแต่ละชั้น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทับซ้อนได้นั่นเองครับก็ใครที่มีงบเยอะๆเนี่ยซื้อไปปุ๊บก็ได้ตีบอสแรงขึ้นนั่นเองก็คือการจัดทีมใครตัวละครไม่ค่อยจะแข็งนะครับแนะนำว่าให้มีอันนิ่งอยู่ในทีมติดไว้จะดีมากในการเด้งเลือดนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาตีดูแล้วกันนะเราจะมี turn แรกเนี่ยแค่หนึ่งร้อยสามสิบ turn เท่านั้นนะครับ นี่ถ้าใครตีตายก่อนเนี่ยก็ได้แต้มเยอะเลยทำให้มากกว่าสองร้อยจะดีมากเลยนะครับถ้าใครตีวันแรกได้ประมาณสองร้อยเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วผ่านเกณฑ์แล้วนะครับ แล้วก็ในสนามเนี่ยถ้าเราตีไปเรื่อยๆนะครับบอสสามารถที่จะกำจัดได้เลยก็คือตายนั่นเองอ่ะเราก็ใช้ทีมตีบอสปกตินี่แหละที่เราจะใช้ตีนะครับโอเคผมจัดทีมมาใหม่แล้วครับดูซิว่าผมจะได้กี่ turn แล้วก็ทำลายสถิติตัวเองได้หรือเปล่านะ มาเหมือนเดิมเลยนะครับ มาลุย ผมจะเอาให้มันออกสองรอบใน turn แรกนะครับแล้วอ้วนไฟ มาแล้วครับออกสองรอบโอ้โหแต่มันไม่ตายหมดครับไม่เป็นไร ดึงให้อ้วนเลยแล้วกัน มา ยิงไปเลยครับ โอ้โหโคตรแรง แรงจัดจัด นะ ยิงปิดไปก่อนนะครับ โอเคอ่าแล้วก็เบ่งพลังครับ ก็ยิงไปปึ๊บโอ้โห โคตรแรง อ่ะ มายิงเหมือนเดิมครับปึ๊บ ดูซิว่าเราจะทำลายสถิติตัวเองได้หรือเปล่า มาเรื่อยๆครับ มายิงไป ตูมสามหลอดแล้ว ยิงไป ตูมสองหลอดครับ แล้วก็ซ้ำมาไปอีกทีนึง ปล่อย skill ไปครับ
你不敢直视我。
โอ้ย เหลือร้อยสิบ turn ผมอยากให้มันสักแบบ น้อยๆหน่อยอ่ะ ตีไป อือหือเอาเรื่องว่ะ มาอ้วนไฟยิงฟืบโอ้โหหายเป็นข้อ นิดเดียวนิดเดียว อันนี้ทีมนี้ก็ไม่ได้ดีที่สุดนะครับ นี่ปื๊ดเข้าไป นิดเดียวเท่านั้นครับ ไปอีกนิดนึง เก้าสิบเก้าแล้ว เดี๋ยวค่อยหาทีมอื่นในการลงนะครับก็คร่าวๆไปก่อนแล้วกันทำลายแต้มตัวเองก่อน เอาว่ะนิดเดียวครับทุกคน เสียอูยิง ปึ๊บไม่ตาย นิดเดียวเท่านั้น ไม่มีแต้มยิงแล้วนะครับหมดละ อ่ะ ไปยิงปึ้ม ตาอ้วนแล้วครับน่าจะเคลียร์ละ ไปปึ้มโอ้โหได้แปดสิบเจ็ด ทำลายสถิติไหมเนี่ย โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ได้ที่สิบหกนะครับตอนนี้อ่าก็คือใช้ turn น้อยนะครับในการโจมตีเดี๋ยวค่อยไปหาทีมอื่นใหม่อีกทีหนึ่งนะครับที่จะ boost damage ให้มากกว่านี้ผมอาจจะใช้อาจารย์ใหญ่หรืออะไรสักอย่างนะครับก็ประมาณนี้เลยในการที่จะทำลายสถิติเพื่อขึ้นอันดับนะครับโอเคเดี๋ยวค่อยไปหาคืนนี้แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมี trick มาทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับโอเคมาที่สงครามธาตุนะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ธาตุในแต่ละธาตุเนี่ยก็จะเปิดตามวันนะครับก็ต้องรอเปิดแล้วก็ด่านที่เราจะผ่านนะกดทางซ้ายมือไปวันแรกที่เราเปิดเนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนวาลีสวรรค์กดเข้าไปป้าบ ข้างในนี้จะมีสภาพอากาศเหมือนกันครับก็คือลดพลังโจมตีไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งใน turn แรกเราก็จะตีเบาเนาะ อ่าในการโจมตีด่านนี้ก็คือเราต้องเอาตัวละครที่ damage แรงๆนะครับใน turn แรกๆเนี่ยฆ่าให้ตายให้เร็วที่สุดครับเพื่อที่ทำเวลาให้น้อยที่สุดนั่นเองและเราจะติดแต้มอันดับของเรานะครับซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ทำเนาะในแต่ละด่านเนี่ยจะรวมเลยครับมีนาทีเท่าไหร่นะครับเอามารวมกันมีนาทีเท่าไหร่รวมจนได้ อ่าทั้งหมดนะครับนี่ซึ่งตอนนี้ผมเก็บได้แค่หนึ่งนาทีนะครับผมจะเก็บให้ได้ประมาณสักสิบวิก็ได้นะเออด่านละหนึ่งวิเนี่ยจะทำได้หรือเปล่าก็ต้องลองดูครับส่วนมากเขาก็ใช้ลูกนิมิตนะครับในการยิงออกไปที่จะทำฆ่าบอสให้ตายนะครับเนี่ยผมลองยิงดูนะเนี่ยผมก็ใช้เซตเดิมๆนะครับตัวที่ยิงออกไปเนี่ยมักจะเป็นตัวที่อ่าปั้นของมาสุดหน่อยนะครับแล้วก็ยิงออกไปเนี่ยเห็นไหมบอสแตกเลยทันที ทำไปเจ็ดวินาทีนะครับตอนแรกผมใช้หัวอู่เนาะ หัวอู่ใส่แหวนสองไปเลยแล้วก็ยิงป้งก็ตายแล้วนะครับประมาณนี้ในการผ่านด่านเนาะก็ลองหา mechanic นะครับในการที่จะผ่านผมอาจจะมีคลิปที่จะ มีสูตรในการผ่านให้เร็วที่สุดนะครับเดี๋ยวผมขอหาก่อนแล้วกันนะลืมแล้วเพราะว่าตอนนี้มันมีถังซานลับละน่าจะเร็วกว่าเดิมหลายเท่ามากเลยสมัยก่อนไม่มีนะส่วนของที่เราจะได้นะครับก็จะเป็นพวกนี้เลย top ร้อยก็ได้ของเยอะแล้วนะครับผมขอให้ติดร้อยก็พอแล้ว นะได้ตั๋วก็ได้เพชรเล็กน้อยนะครับใครอยู่อันดับหนึ่งนี่โหได้เยอะเลยซึ่งถ้าจะลงบอสเนี่ยผมแนะนำว่าให้เน้นอันนี้มากที่สุดนะครับในการตีบอสนี่อันดับหนึ่งนี่โอ้โหห้าหมื่นหมายก็ได้ เอส เอส อาร์ หกสิบ อันนะครับเป็นเศษ นี่แล้วก็ได้เจ้าที่อัพสัมพันธ์ด้วยแล้วก็กรอบนะครับมาถึงช่วงเวลาที่เราต้องสุ่มกันแล้วครับทุกคนดูซิว่าเราจะสุ่มได้อะไร นะหลังจากที่เราเก็บแต้มมาที่ห้าร้อยแปด คือสุ่มครั้งเดียวนี่คือหมดเลยนะเนี่ย <laughs> ผมว่าสุ่มทีละครั้งน่าจะดูดีกว่านะอ่ะลองแล้วกันครับเม็ดแรก ออกไหม แน่นอนว่าอันนี้ต้องออกไปต่อครับ โอ้ยตั๋วตั๋วสุดสวยสวยเลยครับน่าตั๋วมา ต้องการตั๋วเยอะเลย โอ้โหแล้วก็เศษเฮ้ยอันนี้น่าสนใจอยู่นะครับ ไปต่อเนื่อง ดอกไม้อีกแล้วไป โอเคได้ตั๋วสองใบครับถือว่าโคตรคุ้มกิจกรรมนี้เราเน้นเก็บตั๋วซะมากกว่านะ เอาแหละอันนี้ก็เกลือเหมือนเดิม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห ขอตั๋วขอตั๋ว กระดูกวิญญาณถ้าได้นี่ยิ้มเลยนะเนี่ย <laughs> หมดแล้วเหรอ อ๋อไม่นะจะหมดแล้วไปสุดท้ายไป ออกเลย ของดี <laughs> ก็เกลือตามลำดับกันไปนะครับแต่ได้เพชรมาหนึ่งร้อยโคตรคุ้มและได้ทั้งหมดเนี่ยคือสามตั๋วเลยเห็นไหมข้างล่างนะครับตั๋วได้เยอะมากเลยแล้วก็ตั๋วข้างบนด้วย เมื่อกี้ก็ได้ไป สองสาม ตั๋วเลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลยทีเดียวเชียวตอนนี้ผมมีตั๋วเท่าไหร่วะเนี่ยมาดูหน่อยสิตอนนี้ตั๋วผมมีหนึ่งร้อยสิบแปดใบนะครับก็เพิ่งจะเก็บมาไม่กี่วันกิจกรรมนี้ช่วยได้มากเลยเดี๋ยวผมก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับกิจกรรมหมาลมก็ประมาณนี้เลยสำหรับ skin ใครได้ก็โชคดีด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะทำอันดับแต้มกันด้วยได้ของรางวัลค่อนข้างเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าครับยังไงก็อย่าลืมมาโหลดเกมนี้กันเยอะๆนะครับลิงก์โหลดใต้ description เลยจ้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย